ทริปนี้นะคะเรา plan ไว้จะเดินทางตั้งแต่วันที่ 9 นะคะ แล้ว plan ก็เปลี่ยนทุกวันนะคะ แล้วก็เดินทางวันที่ 10 นะคะ แล้วพอวันที่ 10เนี่ยเครื่องของเราโดน cancel นะคะต้องเดินทางวันที่ 11 นะคะแล้ววันนี้พวกเราก็ เดินทางจาก สนามบินทาโคมาซีแอตเทิลนะคะ มาที่ ซานฟรานซิสโกนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ต่อเครื่องจากซานฟรานซิสโกมาลงที่สนามบินซ a คราเมนโทนะคะ จินนี่นะก็ติดตามคุณโรเบิร์ตนะคะคุณโรเบิร์ตก็จะมาพบลูกค้าส่วนจินนี่ก็คือติดตามมาอย่างเดียวนะคะเป็นผู้ช่วยที่มาเที่ยว
สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังเดินทางนะคะ ในอเมริกาเนี่ย ตอนนี้คือไม่ต้องใส่แมสในสนามบินแล้วนะคะ เนี่ยลองดูทุกคนนะคะแล้วแต่จะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
เวลาที่เรามาถึงสนามบินนะคะเขาก็จะมีแจ้งไว้นะคะว่า ตามคำสั่งศาล ในวันที่ 18 เมษายน ปีคศ 2022 นะคะ เกี่ยวกับคำสั่งของ CDC ที่บังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะอย่างเช่นในสนามบินนะคะบนเครื่องบิน นะคะ หรือหน่วยงานรัฐพวกนี้นะคะอันนี้ยกเลิกหมดแล้วนะคะไม่ต้องใส่แล้วนะคะไม่บังคับให้ใส่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่สนามบินซานฟรานซ์นะคะ ก็ ไม่ได้บังคับนะคะว่าจะใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่านะคะ แล้วแต่แต่ละคนเลือกค่ะ แต่เวลาที่พวกเราอยู่ใน บนเครื่องบินเนี่ยเราก็จะใส่แมสนะคะ
บรรยากาศในสนามบินซานฟรานซิสโกเนี่ย ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ส่วนพวกเราเนี่ยยังมีเวลาอีก 20 นาทีก่อนที่เครื่องจะออกจากซานฟรานไปซาคราเมนโตนะคะทุกครั้งที่นั่งรอต่อเครื่อง ในสนามบินนะคะพวกเราก็จะไปนั่งพักผ่อน ใน United Club นะคะซึ่งพวกเราเป็น member อยู่ที่นั่นนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะสะอาดนะคะและมีขนมอาหารคอยบริการให้ลูกค้านะคะ น้ำกาแฟแอลกอฮอล์ฟรีหมดนะคะ อาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาหารเบาๆนะคะเป็นของทางตะวันตกนะคะ มีแต่ United Club ในสนามบินบอสตันค่ะอันนั้นจะมีก๋วยเตี๋ยวนะมีผัดหมี่พวกนั้นนะคะ <laughs> ที่เคยเจอนะคะสนามบินอื่นน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารของฝรั่งเป็นหลักนะคะ ได้เวลาเดินทางต่อแล้วนะคะ เครื่องบินลำนี้จะเป็นลำเล็กนะคะเขาไม่ให้เราเอากระเป๋าขึ้นเครื่องนะคะ ให้ฝากไว้เดี๋ยวจะไปโหลดที่ใต้ท้องเครื่องนะคะ บินแค่ 37 นาทีเองนะคะ จากซานฟรานไปที่เมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียนะคะ แซคราเมนโทนะคะ แป๊บเดียวก็ถึงค่ะ
สนามบินนี้เท่ไหมคะกระเป๋า Have we ever been here? Never ปะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอาคารรถเช่าต่อเลยค่ะ การเดินทางในอเมริกานะคะ ไม่ว่าเราจะไปเมืองไหนก็ตามเนี่ย ถ้าต้องไปหลาย ๆ ที่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเช่ารถขับกันนะคะ และอาคารที่ให้เช่ารถเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีรถ shuttle bus นะคะมารับ นะตรงสนามบินนะคะ พอเราไปถึงอาคารเช่ารถเนี่ยโหคนแน่นคนเยอะมากนะคะ คือปกติเนี่ยคุณโรเบิร์ตเขาก็จะเป็น member ของบริษัท Hertz นะคะ แต่เนื่องจากโควิดนะคะ เจ้านี้เนี่ยหลาย ๆ สถานบริการของเขาปิดไปนะคะ เราก็เลยต้องมาเช่ารถของอีกบริษัทหนึ่งนะคะ แล้วการ รับรถเช่าของอเมริกาเนี่ยก็สะดวกมากนะคะ เขาจะทิ้งกุญแจไว้ในรถเลยค่ะ เราก็แค่เลือกรถที่เราต้องการนะคะ แล้วขับ ออกไปได้เลยนะคะ
เท่มากเลยค่ะ ครั้งนี้เช่ารถ จี๊ปแบบนี้นะคะ เป็นรถในฝันเลย <laughs> อ่าฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ชอบรูปทรงมันนะคะ ครั้งนี้ก็เลยมาเช่ารถแบบนี้ขับกัน รุ่นนี้เนี่ยจินนี่ชอบมากเลยนะคะ แต่นั่งแล้วไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <laughs> เท่อย่างเดียวค่ะ
พอพวกเราขับรถออกไปสักระยะหนึ่งนะคะ เห็นเส้นทางแล้วนะคะ คุณโรเบิร์ตก็พูดขึ้นมาว่า ดีแล้วล่ะนะคะ ที่ครั้งนี้นะเราเลือกรถจี๊ปนะคะ แบบที่ลุยได้ทุกเส้นทางค่ะ โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดนะคะ คือเข้าไปเหมือนเข้าไปในป่าในสวนในไร่ลึกมากเลยนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าในอเมริกาเนี่ย ไม่ว่าคนที่เขาอยู่ชนบทนะคะ จะอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะคะ ไม่มีความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีค่ะ ทุกคนเข้าถึงหมดนะคะ และเวลาเราไปคุยกับลูกค้าเขาเนี่ย สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาวางแผนคือ ติดต่อกับโลกภายนอกได้หมดค่ะ เขากำลังวางแผนจะสร้างโรงงานนะคะ ผลิตสินค้าเพื่อจะขายไปยัง ต่างประเทศนะคะ จะส่งออกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ไม่ว่าในด้านการศึกษาหรือเทคโนโลยีหรือการติดต่อภายนอกนะคะ เขาจะไม่มีความเหลื่อมล้ำระหว่าง คนที่อยู่ในเมืองกับคนที่อยู่ในชนบทนะคะ ส่วนที่พักเนี่ย พวกเราก็จะพักในโรงแรมของเครือ Marriott นะคะ ที่พวกเราเป็น member อยู่นะคะ เขาก็จะมีโรงแรมอยู่ เกือบทุกเมืองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกโรงแรมที่ใกล้สนามบินที่สุดนะคะ ห้องพักก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะ คืนนั้นพอกลับถึงโรงแรมเนี่ยสลบเลยนะคะ อีกวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องตื่นแต่เช้าค่ะ ตี 5:30ก็ต้องออกเดินทางไปสนามบินแล้วนะคะ และรถที่เราเช่ามาเวลาจะคืนเนี่ยก็คือให้เติมน้ำมันให้เต็มนะคะ เวลาคืนรถเนี่ยก็ง่ายมากนะคะ แค่ไปจอดไว้ในเลนที่เขาให้คืนนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจเช็คเองนะคะ ถ้ามีความเสียหายอะไรหรือต้อง เติมน้ำมันหรือมีค่าปรับอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีบิลมาเก็บทีหลังนะคะ ก็หลังจากนั้นพวกเราก็บินไปที่ซานฟรานซิสโกแล้วต่อเครื่อง ไปที่ซีแอตเทิลนะคะ การเดินทางครั้งนี้ก็จะเหมือนการเดินทางทั่วไปของพวกเรานะคะ เพียงแต่ว่า 2 ปีที่แล้วเนี่ยโควิดระบาดนะคะ ก็ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยหยุดชะงักลงนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้เนี่ยก็เป็นการมาเล่าประสบการณ์นะคะที่เราเดินทาง ครั้งแรกในรอบปีนะคะ และเป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเส้นทางการเดินทางค่ะ โอ้โห คุณจะรู้สึกถึงอิสรภาพ จากหน้ากากอนามัยเลยนะคะ พอเครื่องลงถึงรัฐวอชิงตันเนี่ย ก็เหมือนเดิมค่ะ เมืองนี้ฝนตกนะคะ หนาว
โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ